สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยหนึ่ง ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาทนะคะ ปิดคู่ สามร้อย บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เปิดแบ่งปันที่สาม เอ้ย ที่องค์ละ สองร้อย บาท ปิดคู่ สามร้อย นะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สอง พระสมเด็จเหมือนกันนะคะ มีมาหลากหลายเนื้อหลากหลายพิมพ์นะคะ พี่ๆลองรับดูรับชมได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ องค์นี้มีเหมือนเนื้อมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามแบบนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าแบบนี้นะคะ รายการที่สี่นะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกองค์นี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ รายการที่หก นี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ด อันนี้ด้านหลังนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเป็น สมเด็จไกเซอร์นะคะ รายการที่แปด เนื้อผิวแตกลายงานะคะ มีด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจชอบใจนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการได้เลย สามารถโทรปิดโดยตรงได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ทักไลน์หรือโทรปิดโดยตรงได้เลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ถ้าโทรมาแล้วไม่รับนะคะ พี่ก็ ไม่ต้องโทรแล้วก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูโทรกลับให้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ถ้าโทรมาแล้วอาจจะรับช้าหรือยังไงนะคะ น้องก็อาจจะติดธุระบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวโทรกลับทันทีเลยนะคะพี่นะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องโทรกลับให้แน่นอนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ ด้านหลัง เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่สิบสอง ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่สิบสาม อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญด้านหลังองค์พระนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวง ปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทสองห้าสองหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพญาพิชัยดาบหักนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญโชคดีรวยล้านล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญโชคดีหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญที่ระลึกนะคะ ด้านหลังเป็นไก่นะคะ อีกด้านหนึ่งด้านหน้าเขียนว่าโชคดีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญมังกรคู่นะคะ เหรียญมังกรคู่หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลังปีสองห้าหกสี่นะคะ เป็นไก่แบบนี้เลยนะคะ เจ้าสัวอุดมทรัพย์นะคะ ชื่อรุ่นนะ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สิบเก้านะคะ ปิดตาปลดหนี้หลวงปู่มหาศิลา ด้านหลังตัวยันอักขระนะคะ เป็นตัวยันเหนือดวงนะคะ ออกวัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบ องค์นี้น่าจะเหมือนพระหูยานไหมคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันดีกว่านะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหมือนพระกุพระเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ มีแบบเหมือนว่าเชือกพันรอบตัวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหมือนเป็นคราบคล้ายๆคราบสนิมนะคะพี่ เป็นเหมือนคล้ายๆคราบสนิมนะ เหมือนพระคงพระอะไรอย่างเงี้ยนะพี่นะ รูปทรงนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นทรงพัดยศเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ หลวงปู่ศิลา ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ค่อยๆส่งให้ดูชมให้ชมกันเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สามารถโทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงหรือว่าดูไม่ทันยังไงสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกศรีอยุธยานะคะ สองห้าหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังเหรียญแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปองค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญรูปทรง เหมือนแบบเป็นทรงมนๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบเจ็ดเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงแบบนี้เลยนะคะ เขียนหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระ ผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นหลวงปู่ศรีนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีหันข้างแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ สองห้าหนึ่งแปด รุ่นพิเศษนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ทรงพระคุณแผนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เขียนวัดละหารไร่จังหวัดระยองเลยนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวาย สองห้าศูนย์เจ็ด นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ องค์นี้คล้ายๆทรงหน้าตาคล้ายๆหลวงพ่อไปเลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงอายุแปดสิบสองปี ปีพศสองห้าศูนย์สามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปทรงพระยืนนะคะ เป็นรูปทรงพระยืนนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สามสิบแปดนะคะ ด้านหลังนะคะ มีหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้าเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อผิวสีแดงนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผิวสีแดง ด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเหมือนคาบเหมือนลงรักไว้นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถทักไลน์หรือว่าโทรปิดโดยตรงได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ